ช่ครับพี่
ทั้งหมดกี่ตัว
5 ตัวครับ
ดูมือสั่นๆนะ
ตื่นเต้นดีพี่
เพราะว่าข้อนี้ถ้าพี่ถูกพี่ได้ทั้งหมด 2,000 แต่ถ้าพี่ผิดพี่ไม่เหลืออะไรเลยนะตัวแรกก่อน100
ครับ
กรัม ตัวที่ 4 442 ผมบวกลบให้พี่ 10% 580 ก็ได้เหมือนกัน
ผมคิดว่าไม่น่าถึง
แล้วทำยังไง เอาเพิ่มไหม
เป็น6 ตัว
550 ตัวที่ 5 นะ ตัวสุดท้าย 663 บิดกันหลัก 20 กรัมสุดยอดครับพี่ท็อปยินดีด้วย พี่คือเซียนปลาจวดของแท้ โอ้โหทำประมงมากี่ปี
เริ่มทำเต็มตัวเลยก็ประมาณ8 ปี
ขอความรู้หน่อยได้ไหมพี่ เราจะดูปลาสดยังไง
ดูที่ตาพี่ใสตาใสก็คือแหนงเหงือกจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ครับ
เหงือกจะแดง
อย่างเงี้ยตามันขุ่นแล้วพี่ก็คือไม่เท่าไหร่แล้วครับ
แล้วปลาจวดอร่อยไหม
ปลาจวดส่วนมากทำปลาเค็มอย่างเดียวเอาได้เลยพี่
มาหาพี่ท็อปได้ที่ไหนนะ
กลุ่มประมงพื้นบ้านหาดจอมเทียนครับมันเป็นตลาดเช้าเรือจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ตี 5ขายของประมาณสัก10 โมงไม่เกินนี้ครับ
เราจะมีอาหารทะเลสดๆดึงออกมาจากอวนตรงนี้เลยนะ
ครับ
เจอแล้วพี่ท็อปเซียนปลาจวดเซียนต่อไปเซียนอะไรดี
ปลาเอาไปกินได้เลยนะครับพี่ผมให้
ไปวันนี้อย่างน้อยเราได้ปลาไปกินปลาเค็ม
ครับ